อี.เทค โชว์ฟอร์มสุดแกร่ง คว้าชัยเปิดฤดูกาลศึก YAMAHA Moto Challenge season 8 ไทยยามาฮ่ามอเตอร์จับมือพันธมิตรในวงการความเร็ว2ล้อเมืองไทย เปิดเกมการแข่งขัน YAMAHA Moto Challenge season 8 ซึ่งเป็นโครงการ Motorsport Education เพื่อการเรียนรู้ใหม่นอกห้องเรียนของนักเรียนอาชีวศึกษาเอกชน ด้วยวิชามอเตอร์สปอร์ต เสริมสร้างการเรียนรู้ทักษะวิชาช่างยนต์ ต่อยอดสู่การเป็นนักแข่งมืออาชีพ โดยใช้รถจักรยานยนต์ Yamaha YZF R15 เป็นต้นแบบในการเรียนรู้ท่ามกลางความสนใจจาก 15 สถาบันอาชีวศึกษาเอกชน ที่ตบเท้าเข้าร่วมการแข่งขันชิงถ้วยพระราชทาน สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี สำหรับการแข่งขันเปิดฤดูกาลนั้น รวมเป็นส่วนหนึ่งของรายการ ORBRIC Superbike 2023 ที่สนามช้าง International Circuit จังหวัดบุรีรัมย์ โดยนายณภัทรชื่นสิริกุล จากเทคโนโลยีภาคตะวันออก หรือ อี.เทค โชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยม บิดคันเร่ง Yamaha YZF R15 หมายเลข 42 ประเดิมแชมป์แรกของฤดูกาลไปครองได้สำเร็จ ก่อนจะย้ายสังเวียนไปแข่งขันที่สนามไทยแลนด์เซอร์กิต จังหวัดนครปฐมเป็นสนามที่ 2 ต่อไป